วัสดีนะทุกคนวันนี้มาพบกับแม่บ้านสายติสท์อีกแล้ว คือวันนี้เราจะมาแชร์ว่าเราพูดภาษาอังกฤษกับลูกยังไงสำหรับคนที่อยากจะพูดภาษาอังกฤษกับลูกนะทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะพาไปดูเด็กๆก่อนนะ Good morning Good morning นี่จ้ะตื่นมาก็คว่ำเลยจ้ะ นี่อ่ะนี่ดูอ่ะอันนี้ อันนี้คว่ำได้ก็คือคว่ำคว่ำทั้งวัน นี่จ้ะพี่ซิลซิล good morning Good morning ว่าไงคะ Smile Smile ยิ้มนี่ซิลซิล what are you doing? What are you doing? Wow, you look the camera. Oh, do you want to talk? You're so cute. You're so cute. I like your eyes. I like your mouth. I like everything. โอ้โห เป็นยังไงล่ะ อยากจะพูดเองเลยจ้ะอีกหน่อยหมามีต้องยกรายการให้เรามั้งเนี่ยฟอร์ดคือกำลังหลับอยู่นะทุกคน พี่ฟอสหลับนะทุกคน เลยจะไม่ได้ถ่ายพี่ฟอสนะ พี่ฟอสบอกว่าหมามีอะถ่ายแบบฟอสหลับอีกแล้ว
You supposed to sleep, okay? Because Ford's already sleep. If you sleepy, you have to sleep, okay? Okay? ดูหน้าเด็กไม่ยอมนอน ฝืนครับผม ทุกคนไม่ต้องตกใจนะที่พี่ซิลเหมือนมีเลือดอยู่ที่ผม เพราะว่าอะไรรู้ไหม เอามือจิกหัวตัวเองจ้าหมามีจับไม่ทันทุกทีเลย
ฟอส are you wake up? อ๋อตื่นแล้วครับผม หน้าผมเต็มไปด้วยวูนหมดเลย ทำไมรู้ไหม เพราะว่าพี่ฟอสชอบ scratch your face. You look so cute. เอ๊ะยักคิ้วด้วยยักคิ้วด้วย Did you sleep well? Did you sleep well? อ๋อ sleep well เหรอลูก สุดหล่อของมามีหน้าเป็นแผลไปหมดเลย โอเคนะทุกคน นี่พี่ฟอสจะมานั่งด้วย แล้วเดี๋ยวมามีก็จะเล่า trick ให้ฟัง คือเราจะมาเล่าให้ฟังว่าเราพูดภาษาอังกฤษกับลูกเรายังไงนะ โอ้ ดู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 มองตัวเองใหญ่เลย ก็คือเราใช้ประโยคที่เหมือนพูดกับผู้ใหญ่เลยกับเขาตั้งแต่เด็กๆ คือตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ย เราก็จะพยายามพูด แต่ถ้าเป็นช่วงศูนย์ถึงสามเดือนอะจะยังไม่ได้เหมือนพูดทั้งวัน พูดทุกวันอย่างนี้ ก็จะมีบ้างที่แบบอ่ะ get dressed good morning อะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่พอเขาขึ้นสี่เดือนอะเราก็จะเริ่มพูดกับเขาอะมากขึ้น ก็คือวันหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่ง ประมาณนี้ก็คือทั้งชั่วโมงอ่ะจะพูดแต่ภาษาอังกฤษเลย ก็คือเจอกันก็จะมีแบบอ่ะ good morning ตอนเช้าใช่ไหม หรือถามเขาแบบว่า how are you today หรือว่า you have to change the diapers อย่างนี้ แต่ว่าไม่ได้พูดทั้งวันนะ คือเรามี plan ว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะพูดภาษาอังกฤษกับลูกทั้งวันอ่ะช่วงประมาณที่เขาหกเดือนขึ้นไปแล้วนะทุกคน ทำไมเราถึงพูดภาษาอังกฤษกับลูกรู้ไหม เจตจำนงเราอ่ะคือเราอ่ะอยากให้ลูกได้ภาษาอังกฤษเพื่อเป็นความสามารถพิเศษของเขาหรือว่าการไปสมัครงานของเขาก็ได้นะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้เอออย่างเวลาเราหางานเงี้ยการใช้ภาษาอังกฤษมันก็หาได้ง่ายกว่าคนที่แบบพูดอังกฤษไม่ค่อยได้ถูกปะแต่ว่าพอยของเราเนี่ยไม่ได้อยากให้ลูกแบบโหเก่งแกรมมาเป๊ะหรือว่าต้องสอบได้ที่หนึ่งภาษาอังกฤษนะอันนี้ไม่ใช่ แล้วก็ดูจากเงินของพวกเราแล้วเนี่ยเราเนี่ยไม่สามารถส่งให้ลูกเรียนนานาชาติได้แน่นอน แล้วก็ไม่สามารถส่งให้เรียนแบบ bilingual ได้ขนาดนั้น เราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราปูให้เด็กๆเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ตั้งแต่เล็กๆ โดยที่ตัวเราพูดได้อยู่แล้วอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยให้เขาเนี่ยเปิดโอกาสให้เขาได้มากขึ้นพ่อแม่คนไหนนะทุกคนที่แบบไม่รู้จะเริ่มยังไง เรามองว่าเพลงเด็กอะช่วยได้ เราสามารถดูรูปประโยคในเพลงเด็กๆที่ร้องใน YouTube ก็ได้อย่างเงี้ย หรือว่าอยู่ในเนื้อเพลงที่อยู่ใน Pinterest อย่างเงี้ย แล้วเราก็ลองแกะเนื้อเพลงมาพูดกับลูกได้ มันมันช่วยได้จริงๆนะ สำหรับวันนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจแม่บ้านสายติสท์ แล้วก็มีไม่ต้องปาทำเองด้วยนะ สำหรับใครที่อยากให้เราทำอะไรหรืออยากจะรู้อะไรก็พิมพ์เข้ามาบอกได้นะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย